เราจะไป
เอาช้อนมา
สบายดีพี่น้อง สบายดีเพื่อนสุขุสุคนจ้ะพวกก็ซ่องแม่น้องเท็นพี่น้องจ้ะ
เฮ้ยเสียงระเบิด
<laughs> น้องน้ำเซเว่นตำมะละกอ <laughs> ตำมะละกอกินกับเพื่อนนางเนาะ
น้ำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้ำ
<laughs> พี่น้องปัญญาผิดกับตานางตำเองเนาะ อ้าว สวัสดีค่ะน้องพลอย
สวัสดีค่ะ
โอเค อันนี้พอน้องเท็นตำเนาะ นี่ไง แมงตับเต่าหนึ่งหม้อ
แล้วเอาตำเอาอะไรไหนไว้ไหนอ่ะ
ปูดองหนึ่งกระปุกนะคะ
เอาไปไว้ในกระมัง
จัดหนักจัดเต็ม
อันนี้ไว้กระมัง จะขอเทเอง
ข้าวเหนียวหนึ่งติบเอาเลยพี่น้องเอ้ย มา นั่งนี่น้องน้ำอ่ะ ตำเองแซ่บเองไหมลูก
ให้แม่ลองชิม
อร่อย
ถอดอันนี้ก่อน
เองยังไม่ถอดเลย ไม่เอา
สบายด
เดี๋ยวฉันลีงไป
โอ้โห
ระวังหกดื้อ
ปูดอง
ไม่นอนอันนี้จะหกแล้ว
เดี๋ยว อะไรหก
ส้มตำ
อะไรหก อ่ะข้าวเหนียวคนละปั้น เดี๋ยวอ่ะ
ร้อนร้อนร้อน ระวังเด้อ
คนละปั้นลูก
ร้อนอ่ะ เอาเอาหนึ่งปั้นพอกินไก่พออ่ะ
คนละปั้นค่ะก็เก่งอ่า
ไม่เอา
แล้ว นุ่งทำแบบนั้นอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
ร้อนต้องเป่าก่อน
กับกับพัดลมสิ
แม่ต้องเป่ากับพัดลมนะ
อืม ว่ามีมีมีอะไร
อุ้ย
มีที่เป่าแล้วเหรอ
ไม่ เอาไปเทนด้วยอันหนึ่ง
อืม
พี่แก
อืม
พี่แกไม่ได้
แบตหมดบอนี่ อ๋อลืมลืมลืม
อร่อยอ่ะ คนตำไม่กินครับ
คนตำคนตำก็คือ
ลุง
ลุงนก
อืม อืม
น้ำอันนี้เลยที่เราไปหาไม่ว่าง
อร่อย อ่ะ
ใช่ไหม ได้ไม่เยอะหน่อย
เรื่องแมงตับเต่าลูก
ใช้มือ
พวกมันไม่รู้ก็ดีใจดีใจ
อร่อยไหม
ร้อนใช่ไหม
อร่อยไหมฝีมือเจ้าของอ่ะ
พี่น้องกับพี่แดงอดกินเลย หายแล้ว
ข้าวมันร้อน
อ๋อ รู้แล้วแม่นั่นเพิ่งหุงไง
อ่า เพิ่งจะ นึ่งเสร็จเนาะ
เพิ่งจะนึ่งเสร็จตอนเช้าเอง
ตอนหนึ่งตอน สิบเอ็ดโมงแม่นึ่ง
วันนี้หยุดกี่วันแล้วนะครับ
อร่อย สามวันเนาะ
อืมสองสาม
โอ้ พรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนแล้ว เพราะวันนี้วันที่สามแล้ว
นี่ก็วันที่สี่
อืม เดี๋ยวพิม
ไอ้พลอยไปห่วงข้าวเหนียวเดี๋ยวมันจะจับก่อน
อืมเนี่ยน่าทำไม
เอาทำไมน้อยๆนี่เอากำเท่านี้นี่
นี่ กินข้าวเยอะจะได้โตไวๆลูก ทำงานเลี้ยงแม่
เดี๋ยวมาลองเราไป
เอาเบอร์สาม
ทำงานเลี้ยงบ่าว
แม่พูดบอกว่าที่เราใครท้อง
ไอ้ติ้ง ไอ้ติ้งท้อง มันต้องบอก
อืมเก่งเนาะ
อ๋อ
นาฬิกา มากินแล้ว
ตก
มาไปได้ตัว จบกินกินกินได้
ตกให้เป็นตกให้ไฟมีวิตามิน
อืม แม่พูดไปไหน
อยู่บ้าน
พี่แป้
ไปมา
ไม่กินหรอก
น้ำปั้นแบบนี้เลย
กินข้าวกินนมจะได้โตไวๆเรียนเก่ง
พลอยไม่มีนม
ๆวันนี้วันอะไร วันหยุด
วันครู
วันครู
วันครูค่ะ อืม เยี่ยม
ของหนูเหรอ
ค่ะ ของแม่ก็อร่อย
อร่อยทั้งสองอันเลย ใช่ไหม
ทำไมของแม่ต้องเป็นตำปูอ่ะ
เราต้องใส่ปู
ก็หนูกะพอยังตามไม่เป็นไงก็เลยไม่ได้ใส่ปู ทำไหม
ค่ะ
กำนี้หมดออกไปเลย
ออกไปไหน
พอ มาเรียนยาสามเหรอ เรียนไปเที่ยวโรงงาน
ไอ้พลอยไอ้พลอยทุกวันอะ ทุกวันอะพลอยอะไม่มีใครพูดด้วยเลย
อืม
เวลาใครทอยพลอยพลอยไม่ฟ้องครูแต่มาฟ้องหนูคนเดียว
อืม เข้ามา
หมดกันแล้ว
แล้วก็บอกแล้วก็บอกว่าทำไมไม่ฟ้องครูหนูว่าไม่เอาไม่ฟ้องไอ้พลอยบอก
ตอนไหน
ตอนไอ้เงินพันสามไง
แซ่บ
อืม
อืม ข้าวเหนียวเยอะแยะ
การนี้เป็นการของ
โอเค
การการคำใหญ่เนี่ย
กินไหม ทอดกรอบแบบน้อย
ถ้าเราไปหาไม่ว่า
ค่ะ
เกือบจะเป็นลมตายเลย
แมงตับเต่า
อะไร
พลอย
ร้อนมากเลย
ทำอะไรเป็นลม
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม ไม่มีบอลนกหา
ก็มันร้อนไง ตอนนั้นหนูหนูหนูเกือบขาหนูเกือบไม่
ฮะ
หนูยืนตากแดดขาหนูก็โดนแดด ว้า
คำนี้ยังไม่หมด กินส้มตำให้หมดด้วย
ไปพลอยลงเพิ่มแล้ว
อืมนั่นแหละ
กดลงไปไหน
ไปดูหนู
ไอ้เจ้ามันเจอหนูตรงนั้นเดี๋ยว หนูดบอ่ะ มันเจออะ
รถนะ
ตรงนั้นอ่ะ ไอ้ตรงที่มีต้นไม้ที่มันอันนั้นอ่ะ มีต้นสะเดา
ของเจ้าของแจกวางตรงนี้
เอ็งได้กินข้าวเหนียวมาจากลาวนะพลอย แม่มาจากลาวนะนี่ข้าวเหนียว
น่ะหมดแล้วดิ เออ แม่อันนี้จะหมดแล้วนี่
แม่ เปิดดูดิ
เออโอเค น่ะ น้องน้ำกดแล้วมันก็ น้องน้ำกดแล้วมันก็กดไม่ได้แสดงว่ามันมันแบตมันจะหมดแล้วเนี่ยดับแล้วนี่เห็นไหม
พัดลม
อย่าเปิดปิดวะ ถ้าเอาไว้นะมันก็ จะมึง
ดับแล้ว คอยดู มันจะได้ยินเสียงใช่ไหม น่ะ แสดงว่าจะหมดแล้ว
เอาไปชาร์จ
แบตจะหมดแล้วใช่ไหม
เอาไปชาร์จ ไป เอา
กินข้าวอยู่ทอง
เอ๊ะ
กินหมดส้มตำเอง
โอ้น้ำปั้มแบบนี้เลย
กินข้าวเหนียวเก่งเลยเด็ก เล่นพาไปขุดปูอีก โอ้ยแซ่บแฮงพี่น้องเอ้ยลาแล้วพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอยู่ดีแมงเบ้อสกูสกุลพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีสวัสดีค่ะ
มีทุ่งนาเหรอ
พอแล้ว เผ็ดเผ็ด